สวัสดีครับ หลังจากที่ไปซื้อวัสดุ พรีเมียมมาแล้ว เราก็ มาดูช่างไหมช่าง เจียรอยเชื่อมแล้วก็ ทาสีนะครับ ทาสีกันสนิมตรงรอยเชื่อมไว้เรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมเนี่ย นะ งานเรานะครับ เราก็เชื่อม เจียไว้นะ เจียแล้วก็ทาสีนะครับ วันนี้เราจะยิงผนัง ด้านในและก็ด้าน นอกนะครับ ผนังของผมเป็นวัสดุกันน้ำนะ เรายิงผนังก่อน ค่อยขึ้นหลังคานะครับ ของเรา มั่นใจได้ว่ากันน้ำแน่นอนนะถ้าไม่กันน้ำผมก็ไม่กล้ายิงก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับเนี่ย ใช้เป็นแผ่นนี้นะครับ มันเรียกได้หลายชื่อนะ แต่ผมเรียกสมาร์ทบอร์ดนะ บางคนเขาก็เรียกดูล่าเรียกนู่นนี่นั่นนะ เพราะว่ามันเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยนะ ของมันทันไหมนะ ทันไหมไปเรื่อยนะครับ นะครับ หลังนี้จะ เป็น ตู้ประกอบ สมาร์ทบอร์ดทั้งนอกและในนะครับผม ความสวยก็อยู่ที่แบบแล้วนะครับ วัสดุก็เป็น กันน้ำทั้งหมดนะครับ นี่เหมือนพื้นนี่ก็เป็นสมาร์ทบอร์ดหนาขนาด 16 มิลนะครับ ก็กันน้ำหมดนะ เปียกน้ำนี่เฉยเลยนะ วันนี้ ได้เห็น รูปแบบ แน่นอนครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน บ้านน็อคดาวน์ ด้วยนะครับผม ผมรับผลิตทุกแบบทุกขนาดนะ นี่เห็นไหม มีเทนชีต ทรงนอร์ดิก ทรงโมเดิร์น บ้านทรงกล่อง ทำทุกอย่างนะ ทำทุกอย่าง หรือว่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์แท้เลย นี่ตู้คอนเทนเนอร์แท้เลย ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาทำนะครับ ฝนตกมันทำอะไรยากนะ เนี่ยใบนี้ยังว่างนะ ถ้าใครสนใจนำไปทำร้านกาแฟทำ กิจการธุรกิจต่างๆนะ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ตู้ใบนี้ขนาด 40 ฟุตนะ ไฮคิวด้วยนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เข้ากล้องนะ ตัวอะไรมาเข้ากล้องวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะครับ นี่ช่างทาสี กันสนิมทุกจุดที่เชื่อมนะครับ ทุกจุดนะครับผม ช่างเขากำลังจะทำที่วางแผ่นนะ เขาจะเอาแผ่นลงนะครับ ของเราทีมงานคุณภาพเติบนะครับ คุณภาพเติบ ลองผิดลองถูกมาเยอะนะฮะ ลองผิดลองถูกมาเยอะ เห็นไหม เรียบร้อยนะครับ ลูกกิ้ง นี่ <laughs> ช่างทำลูกกิ้งเหี่ยแล้วใช่ไหมครับ นี่ช่างจ่อยนะ ช่างจ่อย โอ้ ทำ <laughs> โอเค ขอบคุณที่ตามรับชมรับฟังครับผม ขอบคุณครับ